อยู่ภายใต้เงื่อนไขของวิทยาศาสตร์ ตัวใครตัวมัน ลุงไม่เกี่ยว ลุงรู้อย่างเดียว ไปต่อไม่ได้ค่อนข้างจะแน่วิทยาศาสตร์ นะวิทยาศาสตร์การแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแขนงใด ไม่ว่าจะเป็นหมอหูเชี่ยวชาญทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางคอทางกระดูกทางผิวหนัง ทางหัวทางปอดทางหัวใจทางสมองไม่มีการันตี 100% แปลว่ารู้ไม่จริง เถียงลุงไหมครับ คำที่ว่า ไม่ยืนยันการการันตี ครับเถียงลุงไหมครับ เอาอะไรมาเถียงยกเว้นสีข้างถูต่อ เพราะฉะนั้นเราก็ไว้ห่างตัวเรามากๆเข้าไว้ระยะนี้นะครับ มาฟื้นฟูในสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ในการที่จะป้องกันอะไรป้องกัน ศัตรูเพราะอย่าลืมนะอยู่ในสงครามนะอย่าลืมมนุษย์โลกอยู่ในสงครามศัตรูตัวร้ายกาจที่จะมากระทำกับตัวมนุษย์ทั่วๆไปก็คือไวรัสจะเรียกมันว่าโคโรนาหรืออัลฟาหรือเบต้าต่อไปก็จะเป็น ไวรัส เดี๋ยวนะ ลุงก็พูดไว้ล่วงหน้าเหมือนกันนะ โนวา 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 รู้จักซูเปอร์โนวาไหมครับมันจะไปถึงไวรัสมีชื่อคำว่าโนวา เอาไม่อยู่พัฒนาการจะเป็นอย่างนั้น โดยธรรมชาติโดยซ้ำไปที่ว่าเนี่ย ถ้าวิทยาศาสตร์มาร่วมด้วยช่วยกันยิ่งหนัก เห็นไหมครับ พอได้ไหมครับพอเวลาลวงจั่วคำ เล่าสู่กันฟังมาตลอดแต่เริ่มต้นถึงนาทีนี้ พอสรุปได้ไหมครับว่า นะก็พยายามฝืนใจสรุปกันแล้วกัน ยอมรับไม่เอ่ยว่า ไอ้เจ้าไวรัสไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดนะวันนี้ นั่นนะฮะตัวทำลายมนุษย์ไม่ว่าจะยากดีมีจน ไม่ว่าจะเป็นนักบวชนักเบียดมันไม่เลือกทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองการนาการและสารพัด มันลุยหมด แปลว่าไม่เลือกหน้าเลย ก็คือศัตรูมนุษย์ มนุษย์ทุกคนมีสิทธิโดยชอบธรรมจะป้องกันตัวเอง ใช่ไหมหรือจะรักษาตัวเอง โอเคไหมครับกลับมาในมุมนี้ลองดู มนุษย์ทุกคนมีสิทธิโดยชอบธรรมจะรักษาตัวเองดูแลตัวเอง ถ้าเรามาในมุมนี้ทีเนี้ย มันก็ต้องมาในกรอบอ้างอิงที่ลุงกำลังนำเสนออยู่เวลานี้ สนไหมล่ะครับที่จะมารักษาตัวเองดูแลตัวเอง ถ้าสนก็ไปต่อได้ ทีนี้ เมื่อ ไวรัสมันเป็นศัตรูมนุษย์ทั้งโลก มนุษย์ก็คิดค้นที่จะ อะไรไปปราบเลยนะครับก็คือวัคซีนนั่นนะครับที่เขาคิดค้นกัน โอเคไหมครับ แน่ๆคือ มันเหมือนกับ เดี๋ยวนะ สร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ จะเป็น จรวดติดหัวนิวเคลียร์ ทำนองเดียวกันครับที่จะรบราฆ่าฟันแบบใช้ เครื่องมือเครื่องใช้ ทางวิทยาศาสตร์ที่เขาค้นคว้ากันมานั่น เหมือนกันมนุษย์กลุ่มหนึ่งก็สร้างเครื่องมือเข้ามาปราบไวรัสเหมือนกันมองออกไหมครับปราบไวรัส ที่มันอยู่ในตัวมนุษย์ด้วย <laughs> ถ้าไม่ไปปราบ โดยที่มันอยู่ในอากาศ ก็โอเคนะ แต่มันจะมาปราบในตัวมนุษย์ก็คือฉีดเข้าตัวมนุษย์นั่นเองครับงงไหมฮะ งงไหมครับ แล้วการันตีไหมเนี่ย side effect ไอตัวที่ปฏิกิริยาที่มันตอบสนองมาฉีดปุ๊บบางทีล้มฟุบกันขาเข็มเลยก็มีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับภาพถ่าย ฉีดปุ๊บล้มขาเข็มก็มี <laughs> นั่นนะครับระยะสั้นระยะยาว ไม่รู้ลุงต่อไปบอกว่า ต่อไปเนี้ย เขาก็ผลิตอะไรผลิตสินค้าผลิตเครื่องมือทีนี้ พวกวัคซีนเนี่ยผลิตกันนั่นแหละครับจะเป็นราคาแพง หรือว่าขายให้กับมนุษยชาติทั้งโลกใบนี้แปลว่าโอ้โห แสนร่ำรวยน่าดูเลย นะสุดท้ายจะไปอย่างนั้น เอา ใครเดินสู่ถนนสายนั้นก็เชิญนะฮะหรือว่าใครจะเป็นเหยื่อก็เชิญตามพยาสายลุงไม่เกี่ยว ลุงรู้อย่างเดียว เล่าให้ฟัง พอที่จะ เข้าใจ บ้างไหมครับก็แค่นั้นเอง ถ้าพอเข้าใจก็เข้ามาสู่วิถีของลุงนำเสนอเรื่องของธรรมชาตินะครับ